โกโก้มานี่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  มานี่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  เร็วมาเร็ว มาเร็วเร็วมาเร็ว มาเร็ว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 มามามา มามามากินเลยนี่กินเลยมามานี่มานี่มานี่ กินนี่กินไก่นี่ นี่ไก่นี่ต้มให้แล้วนี่ กินเออ กินกิน กินเลย อร่อยไหม อร่อยไหมโก้ มันกินไก่ คั่วปู อันนี้เราคั่วใส่น้ำปลาร้าลุงป้าปลาร้านัว
จัดไป
แม่ คั่วใส่น้ำปลาร้าใส่เกลือเข้มๆให้มันเข้มโลดเพราะว่ามันสีอันนั้น ให้มันเค็มเราจะไม่ได้เพิ่มเข้า
น้ำปลาป่ะ
แม่นเฮาสิบ่เพิ่มน้ำปลาเฮาสิใส่แบบนี้เลย ลุงป้าปลาร้านัว
มันตัวใหญ่เนาะย่าเนาะ
ตัวใหญ่มาก
นี่นะครับ ปลาปลาร้านัว
ต้มใส่ปลาร้านัว
เมื่อเช้าเดินไป ออฟฟิศโหตั้งเยอะหมดเลยนะ
หมดแล้ว
โอ้โหขายดีมาก
นะเขาจองหมดแล้วรอวันที่3
ที่สามส่งมาอี
ส่งมาอี
กล็อต
กล็อตที่สอง ล็อตที่สองมาเราจะรอ ให้มันสุกให้น้ำมันแห้งก่อนค่อยเอาออก
คั่วไปเรื่อยๆนะ
โก้ โก้กินไหม
โอ้ปวดปูครับผม หอมๆแซ่บๆ กับตำบักหุ่ง
ตำมะฮุง เที่ยง มื้อเที่ยงคนเฝ้านา
โอ้มันมึงออกมึงมันครับ โอ้มันเยิ้มๆเลย
มันออกแม่นบ่
กับส้มตำนะฮะ
ยังมีได้เด้อซินเจ้าน่ะปะดา เราเว้ายังมีตัดเราเว้าตัด มีแล้วเราตัดเฮอแถวบ้านหนองโบก่อนเราว่าแถวบ้านหนองโบเขาพันเล้งบุญวันที่สอง วันที่สองบุญเดือนสามเขาบุญอันพระศาสนาคริสต์เขาละบุญเดือนสามเนาะ เดือนบุญเดือนสามวันที่สองนี่บุญเขาวันที่สองรถ เขาละว่าเขามาเล้งก่อนแล้วเอ้าจัก แล้วสามตัวพี่เรายังตัดเฮอเล่าเรา
อ๋อกระโดดน้ำมันมาเนี่ย ต้องโคลนด้วยนะฮะ
คนให้มันแห้งแล้วก็เอาผงมาแล้วก็เหมือนมันคั่วใส่กับปลาร้านัว
โอ้ คั่วใส่กับปลาร้านัวอุ้ยอย่าไปหอยด้วยเนาะ
ไล่ไหลละ
มันมีหอยคือสิค่ะ
อยู่ไอ้ทุ่งนาบ่เนี่ย
อืมอย่าเพิ่ง
นาข้าวบ่
จ้ะ
หาข้าวจับประดาจับเมื่อวาน
เออ เออไปดัวันนั้นไปถ่ายคลิปก็เห็นอยู่
อืม
เห็นนะจ๊ะอิน
อืม
ป้าถ้าเรามีหอยมาต้มมาคั่วด้วยเนี่ยอุ้ยสุดยอดเลย
มื้ออื่นเช้าไปจับ
ทอดหรอบ่
ยัง
มื้ออื่นเช้าไปจับอีก
มันแห้งไป
อ๋อไฟลง
สวัสดีค่ะ อยู่กับแม่ดาแฟมิลี่นะคะ ตอนนี้เราก็ ยาชิเข้าครัวนะคะ
มื้อเที่ยง มื้อเที่ยงเรา
ตำส้มตำมื้อเที่ยง ตำปูนะคะอีซี
ตำปูเฮามีข้าวปุ้นอยู่หวะ
ตำปูปลาร้ามี
อืมเอาซ้ำนี่ล่ะมาคือเครือมา คือซื้อมาแล้ว
เพื่อไป พอดี
อ้วนๆ
อ่า
เลย
โอ้หอมแล้วหอมแล้ว
พอดีเลย
โอ้ชิมละลายไหลแล้ว
พอดีเลยน้ำแห้งพอดี
อันนี้เราตำอนุบาลนะพี่น้องเลย
ตามอนุบาลสอง
อ ยู่กับสวเจ้าก็ได้กินกับคือสวเลย พริกแห้ง ก็จะ มะขามเปียกสักหน่อย
โอ้
นี่เป็นไงเป็นไง
เด็ดทีเด็ดทีเด็ด
จานเด็ด
เอาเด้อป้าแตน
ลุงป้าปลาร้านัวนะคะ ปลาส้ม เข้มข้น
ว้าว
มาแล้วค่ะ นี่ค่ะตำปูปลาร้า
มา มาปาดใส่
เนาะ
เอา
มะนาวไหม
บ่เอาแต่มักอันนี้มาคือค่ายเฮานะพ่อ
มันสีสมโพดเนาะ
มะนาวมะนาวไม่หอมมะนาวมะนาวอันนั้นนะ อันนี้มัก เอิก
นี่นะคะอาหารจานเด็ดนะคะ
มักไข่หน
จากทุ่งนาเรานะคะ
<laughs> หอมมากเลยดูสิ
ตำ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 
หอมหอมหอมเอาไปคุณย่าตำส้มตำ
เขาบอกว่าได้ปลาร้านัวแล้วเราไม่เพิ่มอะไรมากมาย
เอาขนมจีนใส่ด้วยไหมย่า
ตำมันได้ยังไง
ไม่ต้องใส่นะ
ตำซั่วบ่ เนี่ยมันบ่แซ่บคือเขานี่แหล้วเขาตำน้ำกินกับเอา
ไปใส่ที่หลัง
ใส่ทีหลังเอา
ค่อยกินกลับเนาะ
ลงมือแล้ว
ค่อยกินไอ้ขนมจีนกินกลับ
โอ้ฟังเสียงกับเป็นตะแซ่บแล้ว
เสียงโคกครับ
พวกตำกันควกควกควก
ฟังเสียงฟุกก็หิวแล้ว
เอามาเลยขับปุ่นมาใส่ข้างๆ
ใส่ถาดใส่ถาด
ใส่ถาดข้างๆ
ขนมขนม
ซิมซิมปลาร้าซิม
หืม
ซิมซิมซิม
แซ่บคือเก่าแซ่บคือเก่า
โอ้ขอบคุณหลายฮะ
ซิมก่อนซิมก่อน ซิมก่อน นี่เราจะ
อืมนี่เลย
ใส่ลงไป
ตำปูปลาร้า
พิสดาร ใส่พิสดาร
อืม
อ่ะ จังได
อร่อย
ร้อยวะ
อืม
อืม
นี่แหละเรียกว่าตำปูปลาร้า
นั่นละ
อร่อยอร่อย
เอาบุกินดิบเอากินอันนั้น
จานมาจานมาโอ้ยเทใส่นี่เทใส่นี่
เทเลยนั่นเลย เทใส่เลยอ่ะมา
จัดไป โอ้
ว้าแซ่บแซ่บแซ่บ
ขวดขวดโค้งแห้งขวดโค้งแห้งแล้ว
แซ่บแซ่บ
อื
แซ่บแซ่บมื้อเที่ยง
ม
โอ้ยโคกสิบ่โคกสิบ่ทะลุบ่
บ่
อื
ป้ายบัดนี้เฮา
ม ปูปูปู
อ่ะโซ่โซ่โซ่
นี่
อ่ะ ไป
นี่เขาเรียกว่าตำปูนะ FC
เอาไป อ่ะโซ่เอาโซ่โซ่โซ่
ตำปู แซ่บหลายแซ่บหลาย
ป้ายบัดนี้ป้ายเฮา
มาเด้อแอนเด้อ
รับแล้ว
รับแล้ว
แอนรับ
มาทีนี้
อ่ะ ยาวๆเลยคลิปนี้
ไปเข้าใจเอง ยาวเลย
สอน
คลิปเลยยาวละคลิปนั้นละยาเอ้ยคนเบิ่งหึง <laughs> คลิปเขา17 นาทีนะคนเบิ่ง5 6 5 นาที6 นาที
มา
กล่อง
แซ่บหลาย
แซ่บหลายพี่น้องเอ้ย
แซ่บอีหลีเด้อพี่น้อง มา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  มามาหิวแล้วหิวแล้วหิวแล้ว
อันนี้แผนกนี้แจ่วหัวโปกออกไปก่อน
แจ่วหัวโปะออกไปก่อนนะ
อันนี้เจ้าสิกินบ่นี่
เออวันนี้ละเกลือยักษ์
บ่ เจ้าสิกินบ่
เกลือยักษ์
เอาไปทั้งพุ่นไปทั้งจาผมไปกินข้าวปุ้น
อ่ะ อ่ะอ่ะ
อันข้าวเนี่ยไปจาโลด
เอาจานหลุดบ่มา
กินข้าวปุ้น
มาพี่น้องมา ตุ่มโฮมมือเที่ยง อ๋อ คักเนาะ คักอีหลี
ขอบคุณเจี๊ยบ
คักอีหลีขอเอาจานก่อนเด้อ
เอามาให้จ้าพร้อม
เออ
กินไก่บัดนี้ เลือด อันนั้น เขาอันนั้นต้มเลือดใส่น้ำเนาะอันนี้นะเนาะ
อืม จ้า มาแกะปูแกะปู ถ้าพี่หมวยเห็นแล้วพี่หมวยก็อยาก <coughs> อยากกินหยังลูกฮะ อยากกินหยัง
ไม่เอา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 
มันกินไม่ได้กระปูมันติดคอ
โกโก้โกโก้ไปนอนไปนอนเร็ว
หอม แซ่บหลาย
ไปนอน ไปนอนแล้วนะผู้ของเจ้านะผู้อยู่นะผู้อยู่ขันผู้
มันเดียว
แซ่บหลายหอมเนาะ
มันมา
ถูกมัน
ใส่ตัวผู้ตัวเมียเนี่ยมันสีมันกว่าตัวผู้ได้จ้าเอ้ย
อืม
เออนี่แหละ มันจะมันกว่า
ตัวเมียมันกว่าเนาะ
อืม มันมาก เผ็ดบ่
พอดี
เผ็ดบ่พอดีบ่
อืม แซ่บหลายพี่น้องมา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  FC กับข้าวบ้านๆนี่แหละสุดยอดแล้ว เอ้าลูกอีสานลูกข้าวเหนียว กินหอดป่าเนาะ ป่
มาเด้อป้าแตน
าชอบจำ
อืม
เปิดฝาออก
จำเอา
อืม
พยายามมาเอิ้นไปหาอี
อืม
ให้เก้านั่นล่ะปลาดาโลงนะ
อืม
มันสิมีอีก
นี่
ผ่าเขาบัดนี้
อืม
จับเอาเลยบ่เลือก
จับมาเลย
คน
ย่างจับเอา
บ่ได้คนอยู่นะ
บ่
อืม
น้ำมันแห้งเลย น้ำแห้งมันก็ได้สุดแล้ว
ไตไปแถวอัน ให้นาง
อ๋อเปิดออกมานะอีกที
มัน
แซ่บ
งานพักผ่อนมั้
เข้าก่อนแล้ว
นี่แล้วอัน เอาอัน
เพื่อนกินแล้วนะครับ
อืม
กินเจ
กินก่อนแล้ว
กินก่อนแล้ว เผื่อ FC ถามหา
อืม
เอาปูมาจีกับจำดองปูแล้วให้ลูกเนาะ
อืม
เอาเกลือใส่เยอะน้ำปลาใส่อ่ะ
ปลาแดกมันนัวเนาะปลาแดกเนาะ
น้อยอีหลีได้ ใช้จำกระแซบยังว่า
ปลาส้ม ปลาส้มมันอร่อยกว่า
มันอยู่ในตำกระแซบ
ปลาร้านัว
น้อยอีหลี เบิ่งปู อืม แซ่บครับพี่น้อง
แซ่บแซ่บแซ่บ
เปิดออกมา มีแต่เต็มเต็มทั้งนั้น
ถ้ามันหลายเขาไปดองแล้วเนาะ ดองก็แซ่บเนาะ
แม่น
ดอง
มันป้าแตนดองอ่ะ
อืม
ดองใส่ใส่น้ำปลา น้ำปลาที่พะรส
ลองชิมรสเนาะ
ก็เออ
ตำมะฮุ่งกับนัวกับปูกับแซ่บ
ปูมันส้มตำนัว เข้ากันครับ
เขากันคักอะอีหลีอยู่เลย
จะได้ไม่มีหอยเนาะ ปีที่ผ่านมานะหอยนาเราเยอะมากเลยนะยา
อืม แต่ทีนี้ไม่มี
ไม่มีเลย หายหมดเลย
หอยเชอรี่
หอยไม่ค่อยเห็นเลยนะ
ไม่เห็นแล้ว เมื่อก่อนมันจะอยู่ในคลอง
คน
อืม
ปลาอันเออว่า ปลาหมอน่ะเนาะยังหลายเนาะยาชีเนาะ
อืม
ปีนี้รถไม่เห็นเลยนะยา
เอาเครื่อง
หมูก็ตัวเมียเหลือตัวผู้ทีนี้ โอ้ผู้กับมันคือกัน
ตัวพวกกับมันแม่นบ่มันบ่
อืม มัน
มัน
นี่นะคะ FC เนื้อปูทั้งนั้นเลย
แต่มันน้อยกว่าเมีย
อืม
ตัวผู้มันจะลงเลงลงเลงเนาะ
อืมตัวใหญ่
เนื้อมันไม่แน่นนะ
ตัวใหญ่
เนื้อมันไปอยู่ที่กล้ามหมด
กำลังไก่
โอ้สุดยอด
เพราะทหารบิ๊กน่ะสิไปวันที่1จ้า
หนึ่งพุจิ
มา
อืม ตามภาษาอยู่มั้งนะ
อืม
สระบุรี
หายแล้ว หยอกไปหยอกมาทุ่มหายมันน่ะ
เดี๋ยวสิได้ให้อีกเนาะ
อ่า
ตอนไปฝึก ฝึกไม่เมื่อยขึ้นฮอดบ้านแล้วบัดนี้
เป็นหอนมากเลย
อืม ฮอดพ่อกับเมีย
หอนพ่อกับแม่ว่าตอนอยู่กับอีพ่ออีแม่บ่ได้โดกบ่
บ่ซั่นเขาสิว่าทอทหารอดทนว่ะ
ผมก็ร้องนะ
บ่
ร้องมา
เออขึ้นฮอดบ้านเนาะ
อืม
ไปอยู่ต่างถิ่น
อืม
ลูกชายข่อยก็ให้คือกัน
ร้องอยู่ประมาณอาทิตย์หนึ่งนี่แหละหลังจากนั้นก็ปรับตัวได้ แล้ว
เห็นคลิปทหารใหม่ ตลกตลก แต่ผู้ดื้อก็ดื้อเนาะ
สมัยตะกี้
อืม
สมัยตะกี้อยู่แถวบ้านข่อยมันบ่ค่อยได้เรียนหนังสือเด้เนาะมันก็บ่รู้จักเนาะ
อืม อืม
ซ้ายหันก็จักว่าทางใดซ้ายจักทางใดขวา
หันมาถือจ้ะ
อืม
ขวาหันเหรอหันบ่ถือเด้อๆดาๆแล้ว
อืม
เขาก็ให้แล้วเขาก็บ่อยากไปแล้วเนาะเป็นทหารเนาะ
อืม
เฮาบ่มีความรู้นะเฮาบ่ได้เรียนหนังสือนะรุ่นเก่าๆรุ่นก่อนๆนั่นน่ะ
อืม อืม
บางคนอยากหนีนะหนีทหาร แต่ว่าเดือๆดาๆบ่รู้จักอะนะ
ฝึก7 วันมาฝึก7 วันให้ญาติเขาไปเยี่ยมได้บ่ ตอนนี้บ่จาง
เดือนนึงครับ
เดือนหนึ่งบ่
เนี่ย
ฝึกเดือนหนึ่งแล้วก็ให้ญาติไปเยี่ยม
เยี่ยมญาติครั้งแรก
อ๋อ3 เดือนยังให้กลับบ้านบ่
ผู้ใดมีเมียก็ให้คิดฮอดเมียแล้ว
3 เดือน
จะแต่งงานหรือยังตอนทหาร
อย่าง
ยังแล้ว
ฮอดบ้านอย่างเดียว
คิดฮอดแม่เลย
อืม
อืมพ่อกับแม่
เป็นทหารเป็น ทหารกรบ่หรือจังใดยังได้เป็นไปเป็น ต่อไปเรื่อยๆเนี่ย
ของผม
ไปสอบบ่
เรียนในสิบ
เรียนได้10ไร่แล้วบ่
ผมไม่ได้ไปเป็นทหารเกณฑ์
อ๋อ
ผมสอบเข้าโรงเรียนในสิบได้
อ๋อ
แต่ว่า พวกการฝึกการอะไรก็คล้ายๆกัน
อ๋อ ฝึกในสิบ่แม่นแฮ่งโหดบ่
โหดกว่าครับ
อืม โหดที่สุดน่ะคือฝึกอันหาทหารเพิ่นเหรอ หน่วยซิลบ่จ้า
เพราะว่าทหารเรือครับ
ทหารเรือบ่หน่วยซิลน่ะบ่
เนี่ย
เขาลงน้ำเนาะแบกไม้อยู่น้ำเนาะ
จริงๆมัน โหดทุกหลักสูตรแต่ว่าอยู่ที่พื้นที่
อยู่น้ำบ่
พื้นที่ของแต่ละ เรา
อยู่ที่ครูฝึกด้วยป่ะ
อืม
มันก็ โหดไปตาม
มันลงน้ำ
ทาง ทางเรือก็ ของเรือบกก็ของบก
มันต้องเข้มแข็งเนาะ
อืม
อากาศก็ของอากาศ
แต่ว่าเพื่อฝึกได้แล้วก็สบาย
แทน
เวลาออกรบออกอะไรก็สบาย
อย่างสงครามเมื่อกี้เนาะ กับเขมร
อืม อืม
ช่วยได้เยอะ
ปลาตำหุ่งหมดแล้วยะ
อืม
แซ่บๆก็ดี
แซ่บหลายป้ากระปู
ที่เขาว่าเลือดแลกเลือดนะ แบบแลกอีเดียวบ่อาจารย์
แมนครับ
เมื่อออกรบเนี่ยเลือกแลกเลยบ่
แรกรอ 31เปิดหน้าแรก
อืม รอซ้ำเอง
รอ31
อืม
ของทบได้รอ31
บ่
หมวกแดง ตัวพิเศษ
หมวกแดงนะ
งั้น
เขาแลกเลยนะเนาะ
กระโดดออกจากบังเกอร์
อืมกระโดดออกจากบังเกอร์ไปเลยแต่ยิงไปเลยบ่
รัวเบี่ยงหน้ากระดานไปเลย
อ๋อ บ่ มันมีเสื้อเกราะมีอะไรไหม
นี่
มีอยู่เนาะ
เขาก็เริ่มปล่อยคลิปออกมาแล้ว
เออนั่นแหละ
สมัยนั้นบอก
แล้วก็
เดี๋ยวนี้แหละ
บอก
ล่าสุดนี่ก็
ล่าสุดนี่แหละ
แสดงว่าเขาตกข่าว
เขารับประกาศเลยนะตอนเราออกไปนะ
แสดงว่าเขาตกข่าว
อืม ประกาศแล้วก็ย้างออกไปเลยนะ คืออย่างนะเขาว่าเลือดแลกเลือดนะนะ
แบบเขา
การแล้ว
ก็ง้างมาหาเขาเขาก็ง้างมาหาเขา
บวกกันเลย
เผชิญหน้ากันเลย
อืมโบกเดี๋ยวเลยนะ เขาก็เลยเขาก็เป็นหน่วยรบพิเศษคือเดียวเนาะเขากันเนาะ
ครับ โอ้ วัด
อืมว่าห่าง
ใหญ่พี่ใหญ่ เอา เขาก็เดียว
มันเขาเต็มถ้วยเลยของข่อย
มักเงามัก
มามา
มาค่ะพี่ใหญ่
ท่านพอดี
นี่พี่ กินข้าวครับ
สวัสดีค่ะ
ส้มตำกับจีปูคั่วปู
ไปใส่เนาะแต่งหล่อแท้มื้อนี้น่ะ
โอ้ยรอคนรออยู่แล้ว
ก็ไปให้แต่งแบบไหนก็เป็นแบบนี้
โอ้หล่อทุกวันเลยเนาะ
พี่ใหญ่ ใหญ่รออยู่แล้ว
มาค่ะกินส้มตำค่ะ
เขาใส่โทนขาวโทนดำแล้วนะ
มันต้องใส่ตัวขาวตัวดำแล้ว
ตำปูปลาร้าค่ะ
จำปูดู
จะไปใส่สีอะไรไม่ได้แล้ว
ฉีกขาดไม่ได้นะ
อุ้ย
นั่นแหละ
เอา
อืม
ใส่ จำเอาปูดูสิ
เอาเลยครับ
<laughs> เอาเลยเมื่อกี้เราไม่ลองว่ะ
เอาเลยเอาเลยนี่กินข้าวเหนียวนี่
อืม
พอดีพอดี
เอาดี
ขนมจีนก็ยังอยู่นะคะ
กินกับอะไรหน่อยจี
อ๋อก็มีเส้นเนี่ยมีถุงกับน้ำยา
ขอมะละกอกินเลยว่ะ ไม่มีไม่กินแน่อันนี้
อ้าวไม่กินปูเหรอ
มันแล้วแข็งดูตัวผู้
ตัวเมียก็แข็ง
มันแข็ง เดี๋ยวประดากินจะเต็มจานแล้วเหรอ
ตัวเมีย ตัวเมียมันจะอร่อยมันจะลอกออกหมดไงเห็นไหม
อืม
มันจะนั่น
ต้องพวกปูทะเลใช่ไหมเนื้อเยอะ
ก็อร่อยดีนะ
เพื่อเวลาแล้วที่ห้องนะ
อืมพอละ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะสวัสดีค่ะ
เพิ่มอีก7 นาที
มา คนกันด้วยจ้า